ท่าน,นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและเพื่อนบรรดาพิสูจ์สมณีนนทั้งหลายสำหรับวันนี้การที่บันทึกนี้ก็ยังเป็นวันที่8ตุลาคมพศ2526เพราะว่าบันทึกเป็นคัดเศษที่สองให้เป็นหน้าที่สองของคัดเศษวันนี้ก็จะพูดถึงแก่นตามที่พระเจ้าทรงตรัส ความมีว่ามณีครทัพปรีพาชกกราบทุนว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็การนายบาปเพียงิริยาที่ถึงยอดด้วถึงแก่นด้วยเหตุเพียงเท่าไรอพระว่าทานบร,โริโาสขอสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจงให้ข้าพระเจ้าถึงยอดถึงแก่นในการนายบาปด้วยเถิดพระเจ้าก่าใ <c oughs> นที่แล้วมาท่านพูดถึงกระพีนะจะไม่ต้องยำ้ำ อง์สมเด็จพระพุทธมีพระพ่ายเจา้าทรงตัดว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตะบะในโลกนี้เป็นผู้สังวรแล้วคือระวังแล้วด้วยการสังวรสิบริการและตัดว่าน,นิโครทะเพราะว่าบุคคลผู้มีตะบะเป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสิบริการ ข้อที่จะกล่าวต่อไปยิ่งเป็นลักษณะของเขาเพราะเป็นผู้มีตะบะเขารักษาศีลอย่างยิ่งไม่เวียนมาเพื่อเพศอันเลวเขาเสพเสน,สนาสนะสงัดเขาละนิวรห้าอันเป็นอันเป็นอุปเลสแห่งใจที่ทำใจให้ถอยหลังท้า้ทำบัญญญาให้ถอยหลังถอยกำลังลง มีใจประกอบ้วยเมตตาแผ่ไปในทิศทั้งปวงเขาย่อมลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากคือเลึกชาติหนึ่งชาติบ้าง2ชาติบ้าง3ชาติบ้าง4ชาติบ้างร้อยชาติพันชาติแสนชาติบ้างตลอดสังวัตกับเป็นอันมากาและตลอดวิวัตกับเป็นอันมาก แล้วก็ในภาพโน้นบ้างทราบชื่อว่าในภาพโน้นเราเรามีชื่อว่าอย่างนี้เรามีโคดมีแตก,กูลว่าอย่างนั้นมีผิวพันอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นสเสวยสุขสเสวยทุกอย่างนั้นมีกําหนดอายุอย่างนั้นขั้นจุติจะพบนั้นแล้วไปเกิดในพบโน้นบ้างในบเกิดพบนั้นบ้างแล้วมีชื่ออย่างนั้น <c oughs> มีโคดมีเระกูลอย่างนั้นมีผิวพันอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นเวรส,ดสวุสดเสรยทุกอย่างนั้นมีกําหนดอายุเพียงเท่านั้นครั้นจุติจะภาพนั้นแล้วได้มาเกิดในพบนี้เขาย่อมระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศด้วยรการชนนี้ แล้วก็ทรงตัดว่านี่หมายความบรรดาทั้งพุทธบริษัทโปรดทราบพ,พระพุทธเจ้าให้ทรงจับตั้งแต่เปลือกเข้ามาแต่ว่าสําหรับผมมีความเห็นว่าต้องจ้องจับตั้งแต่สะเก็ดเข้ามาถ้าละเกาะสะเก็ดไม่อยู่เราก็ไม่มีเปลือกจะเกาะถ้าละเกาะเปลือกไม่มีเปลือกจะเกาะแล้วก็ไม่มีกระพี้จะเกาะ ฉะนั้นจังเกาะเป็นลำดับตั้งแต่สเก็ดตั้งแต่เปลือกแล้วก็ถึงกระพีกระพี้พคือระลึกชาติได้และสิ่งที่ถือว่าเป็นศัตรูของกำลังใจอย่างหนักนั่นก็คืออุปกิเลสหรือกิเลสทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าไม่ดีนะยาแตะต้องเปบนขาดยาทดลองนะครับอนนี้เพราอ,อะไร ว่าผมทดลองมาแล้วบางอย่างมันไม่มีผลจริงๆที่เราคิดว่าดีความจริงไม่มีอะไรดีเลยเคุยกันต่อไปสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตัดอย่างนั้นแล้วก็ทรงตัดต่อไปว่าดูก่อนนิครธท,ท่านจะสําคัญความข้อน,นี้เป็นเช่นไหนเมื่อเป็นยานนี้การไหนบาตจะเป็นบริบูรณ์หรือไม่บริสุทธิ์ นี่โคระเขายืนยันน,นี่โคระยืนยันว่าบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ทำไม่ได้บริสุทธิ์แท้พระองค์ทรงตัดว่านี่ไม่ใช่ถึงแก่นเป็นกิริยาที่ถึงกับพีในะที่พูดมเมื่อกี้นี้นะเมื่อท่านไล่เบียมาถึงกับพีแล้วก็ทรงตัดต่อไปอย่าลืมนะครับไล่เบียมาตามลำดับเราต้องทรงให้อยู่ให้ได้กำลังใจ จงอย่าคิดว่าไม่ไหวเพราะงานข้น้ามีหนักกว่านี้การที่เตตัดกิเลสให้เป็นสมุทเฉติะหารพระบรุมมกผลต่อจะต้องยืนกำลังใจส่วนนี้ให้ส่งตัวแล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็โปรดทราบอันนี้อัตมาไม่ได้อิจฉาทิสยาใครแต่ว่าอยากให้พระพุทธศาสนาทรงตัวมีความเจริญรุ่งเรือง เวลานี้ทั้งพระก็ดีทั้งครวญก็ดีมีความเดือดร้อนมากว่ามีคนมุ่งทําลายพระพุทธศาสนาและก็มุ่งกลืนพระพุทธศาสนาผู้ที่มุ่งทําลายพระศาสนาในเขาฉลาดเขาไม่ใช่ใครที่องค์สมเด็จพระบรมบาโลกก็น่าทรงตรัสว่าศาสนาของตถาคตจะสลายตัวไม่ใช่ไครก็คือลูกของตถาคตท่านเอง ได้แก่อุบาสุกอุบาสิกาพิสุพิสุณีผู้มีความเห็นผิดติดใน,นลาบสิการะติดศักดศรีตัดสนติดสันเสรินมากเกินไปเวลานี้ก็มีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาทรงตัดไว้เสมอยืนยันเรื่องเทวดาเรื่องพรหมแต่ก็ยังมีคนนิยมถือเพศสมณะคัดค้านคำสอนขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเทวดาไม่มีพรหมไม่มีนี่แล้วก็ยังประกาศตนว่าเป็นคนนับถือพระพุทธศาสนาอันนี้ไม่ถูกต้องเป็นการทําลายพระพุทธศาสนาโดยตรงอันนี้จะเป็นใครก็ตามแตา่ม,มาไม่ได้จี้จุดฟังเขาแววแววเขาได้ยินเสียงแวววๆเขาไม่ประกาศตัวว่าใครเขาตกใจเหมือนกัน ว่าทำไมประกาศตนว่าเป็นประสงค์ในพุทธศาสนาจึงทำลายกันขึ้นขนาดนั้นเป็นการตั้งใจทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรงแล้วก็คุยกันต่อไปไประเดี๋ยวก็รู้นี่ครูทับรีพาชกกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการหนายบาปด้วยตะบะเป็นกริยาที่ถึงยอดถึงเก่นด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าค่ะ ขอประทานมาโรกาสขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงให้ข้าพระเจ้าถึงแก่นถึงยอดด้วยการหน่ายบาปได้เถิดไปเจ้าค่ะสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตัดว่าด,ดูก่อนนี้ครทาบุคคลผู้มีตะบะในโลกนี้เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่ประการเขาย่อมระลึกถึงใช่ก่อนเป็น,นมาก ละเ,เล็กได้ชาติถึงบ้างสองชาติบ้างแล้วไม่จำกัดบ้างพร้อมทั้งอุเทศด้วยการเช่นนี้เขาเห็นโมสัตว์ที่กำลังจุติตอนนี้ฟังให้ดีนะแก่นนะเขาเห็นโมสัตว์ที่กำลังจุติแล้วก็กำลังอุบ,บัติจุตินี่เคลื่อนไปจุตินี่แปลว่าเคลื่อนนะครับตายไปหรือเทวดาเคลื่อนไปนี่เขาเรียกจุติ กำลังอุบัติหมายความจะ,จะมาเกิดเลวบ้างปราณีตบ้างมีผิวพันธดีบ้างมีผิวพันณสามบ้างได้ดีบ้างตกยากบ้างด้วยทิพยจประสุบริสุทธิ์ล่วงจากสุขมนุษย์ย่อมรู้ชัดถึงหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามคำว่าสัตว์เหล่านี้ ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมนโนทุจริตติเตียนพระอริยเจ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิ <c oughs> ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจของมิจฉาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าไปถึงอบายทุกตินิบาทนรก ส่วนสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ประกอบด้วยกายาสุจริตมนโนสุจริตและวจีสุจริตอัตมาอ่านคล่อมไปนิดหน่อยท่านว่ากายาสุจริตวจีสุจริตมนโนสุจริตอันนี้ก็เลยถือโอกาสพลิกหนังสือไม่ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิยึดถือการกระทําด้วยอํานาจสัมมาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่ตาย เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้เขาย่อมเห็นโมสัตว์กําลังจุติกําลังอุบัติเลวปราณีตผิวพันธ์ดีผิวพันธ์สามได้ดีตกยากด้วยเทียบทิพย์จกสุอันบริสุทธิ์ล่วงจากสุข,ของมนุษย์ย่อมรู้ชัดถึงโมสัตว์ผู้เป็นไปตามกรรม ด้วยบริการเช่นนี้ดูก่อนนี้ครธะาท่านจะสําคัญความข้อน,นี้ไปเช่นไหนถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตบะจะบริบูรณ์หรือไม่บริบูรณ์เพียงใดนีโครธทาได้กลาบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อเป็นเช่นนี้การหนาบาปด้วยตบะบริสุทธิ์แน่แท้ ไม่บริสุทธิ์ถาไม่ได้ปร,ริยาที่ถึงยอดถึงแก่นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตัดว่าดูก่อนนิครธาการนายบาปด้วยตบะปร,ริยาที่ถึงยอดและถึงแก่นด้วยเหตุเพียงเท่านี้ม่าดูก่อนนิโครธาท่งกล่าวกันเราอย่างนี้ว่าธรรมของพระผู้มีพระภาคสำหรับแนะนำสาวกนั้นชื่ออะไร ทำเชื่ออะไรสำหรับรู้แจ้งชัดอธิพรหมจรรย์เป็นตน้นอันเป็นที่อาศัยอยู่แห่งภาษาวกทีพก่พระผู้มีพระภาคทรงแนะนำแล้วถึงความยินดีดูก่อนนี้ครธทฐานะที่ยิ่งกว่าและปานนี้กว่าดังนี้แลเป็นธรรมสำหรับเราแนะนำภาษาวกี่หมายความว่าแค่นี้นะถึงแก่นนะ ยังไม่ถึงที่สุดพระองค์ยองยืนยันว่าเราสอนสาวกยิ่งไปกว่านี้อีกปรานีดีกว่านี้อีกยังมีอยู่เป็นธรรมสำหรับผู้รู้แจ้งชัดงอาทิพรหมจัรรย์อันเป็นที่อาศัยอยู่แห่งภาษาวกที่เราแนะนำแล้วถึงความยินดีเมื่อรพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตัดอย่างนี้ ผู้บริพายชกต่งหลายเหล่านั้นได้เป็นผู้มีเสียงดังอันือลั่นได้ทึกว่าพวกเรากับอาจารย์ยังไม่เห็นคำภีในคำภีอาเจลกเป็นต้นพวกเรากับอาจารย์ยังไม่เห็นบาลีในบาลีอาเจลกเป็นต้นนี้พวกเรายังไม่รู้ชัดการบรรลุคุณวิเศษไปยิ่งกว่านี้ก็ความสำคัญในอุทมบริการสูตรก็หมดเท่านี้ หลังจากนั้นไปก็ปรากฏว่านี่ครูทัพรีภาชกกราบทูลขอภัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอไพรเอังสือไปชนไมโครโฟน <c oughs> แล้วก็ประบิดพระผู้มีพระภาคเจ้าก,ก็ทรงชมว่าเธอเป็นคนดีรู้ความผิดแล้วก็องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงแนะนำว่าการปฏิบัติถึงเพียงนี้ ถ้าปฏิบัติต่อไปอีกถ้ามีบารมีแก,ก่กระาจะเป็นหลันภายในเจิตวันถ้ามีบารมีอย่างกลางจะเป็นหลันภายในเจ็ดเดือนถ้ามีบารมีอย่างอ่อนจะเป็นหลันภายในเจ็ดปีนี่หมายความว่าบรรดาแทนพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระสงส์ทสวัสดีศพพรทรงยืนยัน ว่าลำดับเพ่งการสอนของพระองค์ในพระพุทธศาสนาพระองค์ทรนยืนยันแน่นอนว่าเลี้ยงลำดับตามนี้นะพระองค์สอนตามแนวนี้ <c oughs> ถ้าจะถามว่าตรหลักสูตรสุขวิปัสโกมีก็เป็นตางกำลังใจของคนที่องค์สมเร็จพระทศพลทรงตัดไ้ทั้งสสี่หมวดขึ้นหนึ่งสุขวิปัสสโก การปฏิบัติเรียบเรียบไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งหมดมีปรรัญญาเพื่อื่องตัดกิเลสก็สามารถเป็นพระรหันได้แต่หลักสูตรที่กล่าวมาน,นี้เป็นหลักสูตรของวิชาสามขออภยัยบรรดาญาโยามพุทธบริษัทเวลานี้ร่างกายมันกำลังแย่เดินก็ไม่ค่อยจะไหวลุกก็ไม่ค่อยจะไหวแรงไม่มีไม่เป็นไร ก่อนจะตายแม่วันต่องค์สมเด็จพระจอมไตรก่อนจะนิพพานท่านก็ยัง,ยงสแสดงพระธรรมเทศนาโปรดคนทําให้ปริพาชกตั้นหนึ่งบรรลุมรคลและคนทั้งหลายที่ต้องการทำแบบองค์ก็ทรงจัดอาจต่มาเป็นลูกก็องค์สมเด็จพระสงค์เสวัติสุภคร่างกายมันก็ใกล้าตายเต็มที แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเสียงยังมีกำลังสมองยังใช้ได้ก็ใช้งานต่อไปก็รว <passo S 1> มความว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรปมศาสันดายยืนยันตามนี้ที่พูดนี้เป็นหลักควิชาสามแล้วก็ยังทรงตัดตัดหลักควิอาภิญญาหกระปบิสมิทายานอีกอันนี้ไม่ขออธิบายนี่ <c oughs> มาย้อนหลังกันว่าเราจะทำยังไง จึงจะได้ปุเพนิวาสา,านุติยานหรือว่าทิพยคุยานทิพยคุยานตัวที่พระพุทธเจ้าตัดเมื่อกี้นี้เป็นจุดตัประปาติยานเธอเป็นทิพยคุยานไม่กันแต่มีเวลาความเข้มข้นมากวิธีปฏิบัติบรรดาท่านพุทธบริษัทแนวแห่งการปฏิบัติจริงๆถ้าเราจะปฏิบัติกัน ต้องทําให้ได้ทิพยคุยานเสียก่อนคําว่าทิพยคุยานเสียก่อนหมายความทิพยคุยานที่มีกําลังอ่อนกว่าจุตูปปาติยานเนื้อแท้จริงๆิงยานทั้งหมดก็เป็นทิพยคุยานท่านแหละที่เราเรียกกว่าทิพยคุยานบ้างจุตูปปาติยานบ้างเจโตวริยายานบ้างปุเพนิวาสานุติยานบ้างอาตีตังติยาน อน,นาคตังทยานปัจจุปนังทยานยถากโมตายานยานทั้ง8ประการนี้มีกำเนิดมาจากทิพย์กุยานอย่างอ่อนคือทาทิพย์กุยานอย่างอ่อนให้เกิดขึ้นแล้วก็ทาทิพย์กุยานให้เข้มแข็งเข้าถึงจูตูปปาติยานเอถึงจูตูปปาติยานแล้วแต่เราได้ยินชื่อคนและสัตว์ไม่ทันเห็นหน้า ถ้าเราต้องการจะรู้ว่าคนและสัตว์ที่มาเกิดนี่เข้ามาจากไหนเราก็จะรู้พื้นฐานเดิมพราได้ทันทีว่าพ่อนพวกนี้มาจากพรหมมาจากสวรรค์มาจากมนุษย์มาจากสตรจฉันมาจากอสุรกายมาจากเปรตมาจากสัมเนรกเราดูได้แล้วก็นีุ่ตัวประปาติยานนะตอนนี้พอได้ข่าวคนตาย ว่าคนตายนี่ไปไหนยินชื่อคนตายพับเสยอยากจะรู้มันก็จะรู้ทันทีว่าคนที่ตายและเวลานี้สถิตตายและเวลานี้ไปไหนแล้วต่อไปสำหรับเจโตบริยานเจโตบริยานนี่มีประโยชน์มากอย่างหนึ่งคือสามารถรู้จิตของคน ที่บางท่านบอกว่าเป็นพะระเดียเจ้าเป็นหรือไม่เป็นเราทราบไม่ต้องถามกันไม่ต้องสอบด้วยปาก <c oughs> บางท่านบอกว่าได้ทรงฌานโลกีได้หรือไม่ได้เราก็ทราบบางท่านบอกว่าตนท่านเป็นคนดีเรารู้ใจว่าดีแลวเลวรวมความว่าความดีและความเลวนี่ถ้าเราได้เจตุวะริยนันแล้วก็ไม่ทงบอกกัน สำหรับมีหนังสือฉบับหนึ่งเขาด่ามาให้กรมการศาสนาว่าน,นิ่งนอนใจทำไมมาสอบสวนอาตมาความจริงก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางมาสอบสวนกใ็ใช้เจตวิฏิยานที่หน่อยเดียวก็จะทราบได้ทันทีเพราะเรื่องนี้นะสอบสวนด้วยปากถนะ้าไม่มีผลหรอกโดยการสอบสวนกันถ้าคนมีกิเลสสอบสวนคนที่ไม่มีกิเลส แต่วคนที่ไม่มีกิเลสสอบสวนคนที่มีกิเลสก็พูดกันไม่รู้เรื่องเขาใช้เตเจโตวริยานเป็นเครื่องพิสูจน์ถ้าได้เจโตวริยานสามารถรู้จิตได้ทันทีและเรืการที่สองเขาเจตวริยานเขาสามารถชำระจิตกิเลสจากจิตของเราด้วย <c oughs> ว่าจิตของเรามีเกสรอะไรเกาะอยู่บ้างจะต้องชำระมันวิธีไหน ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็สังเกตใจของตัวมารู้ว่าใจหรือว่าจิตของตัวนี้มันเศร้าหมองตรงไหนกําจัดตัวนั้นสะอาดที่สุดถึงแม้ว่าจะไม่เป็นพระอริยเจ้าไม่เป็นผู้ทรงฌานก็ไม่เป็นไรทำกำลังใจของเราให้สะอาดอารมณ์จิตก็เป็นสุขนี่เจตุริญานมีประโยชน์อย่างนี้ต่อไปก็ปทเพนิวาสานุสติยาน ปเุเพนิวาสาุติยานจะสอนเราทุกอย่างสอนการตัดสับสอนกันในด้านสัโยชติสิบจะสอนหมดในด้านสัญญาติสิบสิก,กายทิฐิร่างกายเรายึดถือร่างกายเป็นสำคัญปเุเพนิวาสาุติยานจะสอนเราไห้ร่างกายไม่สําคัญเกิดชาติไหนมันพังชาตินั้น <c oughs> วิจิกิจฉาสงสัยในคุณความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอรเดสงฆรงเราจะทราบว่าชาติไหนแล้วคล้ายๆคาสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรปฏิบัตินอกรีดนอกรอยจากนั้นเราลงนรกทุกทีชาติไหนปฏิบัติตามความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาวุทิเจ้าทรงสั่งสอนแม้แต่เราไปนิพพานไม่ได้เราก็ไปสวรรค์ไปพรหมได้มีสุข อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มาศีลปตาปรมาตแล้วก็จะ,ระทราบเจาหน้าปุเพนิวาสานุติยานว่าชาติไหนเราละเมิดศีลชาตินั้นเราลงนรกชาติไหนปฏิบัติตามศีลดีชาติไหนเราไปสวรรค์เกิดมาเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ชั้นดีมีความสุขมากแล้วได้กรรมาันทะปุเพนิวาสานติยานก็จะสอนเรา ว่าความรักในระหว่างเพศคนที่เราคิดว่าสวยว่าดีเนี่ยก็ไม่ทรงตัว <c oughs> ขณะที่จะเลือกกันก็คิดว่าสวยแล้วดีแล้วแต่ความจริงไม่ช้าก็แก่ลงไปทุกวันภายนอกเข้าใจว่าดีแต่ภายในเต็มตายไปด้วยความเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกร่างกายของคนก็สกปรกจิตใจของคนที่มีกิเลสก็สกปบรกมันก็สร้างความเบื่อหน่าย เราติดการมฉชันทะทียไรเรามีทุกหนักทุกทีดีไม่ดีติดมากเกินไปเนื้อต้องถูกฆ่าตายก็มีก็รกวมความมาปุกเพณนิวาสันยานสอนเราให้ตัดการมฉชันทะาสอีกแล้วไปปฏิฆาความไม่ชอบใจคืออารมณ์ชั่วโกรธชอบโกรธ,ชอ,กรธชอบเหียบบาต ปุเพนิวาสานติยานก็จะสอนเราว่าความโกรธในชาติใดๆที่ผ่านมาเราก็อย่าพบแต่ความทุกข์เราไม่เคยมีความสุขเราจะมีศัตรูมากกว่ามิตรจิตก็ไม่เป็นสุขกายก็ไม่เป็นสุขถ้าชาติใดที่เราคลายความโกรธเราแสดงความเป็นมิตรกับคนส่วนใหญ่ชาตินั้นเรามีความสุขมากกว่ามีความทุกข์ทำไมไมีความทุกข์มันสอนเราอย่างนี้ แล้วต่อไปอีกรูปราคะอรูปราคามณ,ท,มณทิตมณทิตฐิอวิชาอุตจาวิชานี้ไม่้องพูดกันเป็นเรื่องอลามตมักสอนตั้งแต่ต้นจนกระทั่งยันนาคามีนีิปุเพนิวาสอนนิยานสอนเรามากถ้าเราได้แล้วจะมีประโยชน์มาก <c oughs> แต่ก็ขอยย้อนลอยถอยหลังอย่าลืมเกาะสะเก็ดความดี อยาเกาะเปลือกครื่องความดีอย่าลืมเกาะกับพี่เครื่องความดีมิฉะนั้นแล้วจะไม่ทันเข้าถึงกันของความดีส่วนนี้ <c oughs> นี่สำหรับผลของการปฏิบัติก็ไม่ขอแนะนำหนักเพราะว่าหลักสูตรมีท่านต้องหาครูบาอาจารย์มาสอนกันเพื่อกันความสงสัยที่ได้กันมากนะั่นคือไม่เข้าใจ ขอโทษนะที่ไม่ได้กันมันนานๆสมัยก่อนก็สอนก็นให้ปฏิบัติกันเองไม่ต้องอะไรอย่างรุ่นผมเนี่ยรุ่นผมนี่ท่านแนะนําอย่างเดียวเราก็ไปฟัดก,กันตามโคนต้นไม้บ้างในปา่าช้าบ้างในปา่าชัดบ้างก็ยากผมรู้สึกว่าผมเองก็สู้ญาติโยมพุทธบริษัทสมัยปัจจุบันนี้ไม่ได้ท่านทํากันวันสองวันสามวันท่าก็เริ่มได้เบื้องต้น ว่าการได้แล้วบรรดาญาโยามพุทธศาสนิกชนจะลืมว่าครูผู้สอนท่านแนะนำให้มีความเข้าใจให้เริ่มจับต้นทนปลายถูกเท่านั้นต่การจะคล่องตัวและการจะทรงตัวในอ,อ,อยู่ที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาเพื่อนพิโสสมนเณนต้องไปฝึกฝนกันเองให้มีการคล่องตัวและต้องมีการพิสูน์อยู่เสมอ วิธีที่จะวิสูจนิ์นั่นก็คือว่าใช้ทิพยุยานในเวลาเช้ามืดอันนี้เราต้องใช้ทุกวันอันดับแรกจับพระรูปประโฉมพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเจนแจ่มใส <c oughs> การจับพระรูปประโชมนี่ถ้าจับพระรูปประโชมไม่ได้ตามนิมิตก็จับพระพุทธรูปถ้าจับได้ตามนิมิตก็ถือว่านั่นเป็นพระพุทธตนิมิต เดีเป็นดิมิตของพระเดเจ้าให้ปรากฏเรายึดถือเอาเป็นศรณะถ้านักปราชญ์บางท่านอย่าเพ้อฝันก็เป็นเรื่องของท่านเราฝันดีฝันขึ้นสูงไม่เป็นไรถ้าท่านนั้นหลายจะฝันลงนรกเราจะไปตามท่านอย่าไปคัดค้านคําคสอนขององค์สมเด็จพระสัตรพงศรร์พระสงฆ์ท่าน,านถ้าทําได้ถึงขนาดนี้และจะรู้เรื่องทั้งหมดตั้งแต่โลก,กันมานารกขึ้นมา ถึงพรหมโลกในหนักนี่ไม่ไม่ยากเลยรู้กันได้ชัดจะรู้ว่าเทวดานะัมีจริงพรหมมีจริงตามที่พระพุทธเจ้าทรงยืนยันไม่ใช่กล่าวกันอย่างแบบเพ้อฝันว่าเทวดาไม่มีอะไรไม่มนีนี่ไม่รู้ศาสนาไหนแต่อ้างอิงว่าเป็นคนของพุทธศาสนานี่น่าสลดใจมากบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านนั้นหลายเหล่านี้ มีเจตนาอย่างไงอาตมาไม่ทราบแต่ว่าสงสารประเทศไทยกำลังใจของคนจะแตกแยกออกเป็นสองฝ่ายเมื่อแตกแยกออกเป็นสองฝ่ายแล้วเป็นยังไงสิ่งที่มันจะได้ขึ้นมาคือประเทศชาติจะสลายตัวคนหนึ่งนิยมนับถือเทวดาอีกคนหนึ่งบอกว่าเทวดาไม่มี คุยกันไปคุยกันมาก็เกิดการแตกร้าากันขึ้นน้ำพึ่งหยดเดียวบันดาแทนพุทธบริษัทสามารถสร้างให้เกิดเจลาจนขึ้นชั้นดใดถ้ากำลังใจคนทั้งสองฝ่ายไม่เสมอกันเพราะคนไม่กี่คนมาทำลายศาสนาขอองค์สมเด็จพระทงทนบรมศาสนาแล้วชาติของเราจะเป็นยังไง ถ้าชาติไม่มีพระพุทธศาสนาก็ทรงอยู่ไม่ได้เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพอท่านทั้งหลายจงสังวรไว้ฟังเขาไว้แต่จงอย่าเชื่อจงพิสูจน์ใอการปฏิบัติเขาตนเองทําตนให้เข้าถึงแก่นของพุทธศาสนาความจริงแก่นนี้ยังไม่ดีนะญาติโยมพุทธบริษัทเป็นแค่สิ่งที่สุดของชาญโลกีเท่านั้น ต่อไปก็ต้องปฏิบัติกันก็ถึงรูกุตรรชานต่อไปอารบรรดาท่านไหลายมองดูเวลาหมดเสร็จแล้วนี่ถ้าบังเอิญเขาเทพออกมิทยุจะลำบากมากก็ขอลาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทพู้เป็นสาวกองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแดบรรดาแทนพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี